สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานคลังจังหวัดบึงกาฬจะพาทุกท่านมาส่องประมาณการเศรษฐกิจจังหวัดบึงกาฬปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีแนวโน้มของเศรษฐกิจไปในทิศทางไหนมารับชมไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เศรษฐกิจจังหวัดบึงกาฬในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะขยายตัวจากปีก่อนในอัตราร้อยละ ห้าจุดสี่ศูนย์ เป็นผลมาจากด้านอุปทานคาดว่าจะขยายตัวจากปีก่อนในอัตราร้อยละ สามจุดสี่แปด มีปัจจัยสนับสนุนจากภาคบริการคาดว่าจะขยายตัวจากปีก่อนในอัตราร้อยละ สามจุดแปดเจ็ด ปัจจัยสนับสนุนที่สำคัญคือการเพิ่มขึ้นของจำนวนนักท่องเที่ยว เป็นผลมาจากกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจที่หลากหลาย และเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มดีขึ้น ซึ่งสะท้อนให้เห็นจากการขยายตัวของการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม จากการขายส่งขายปลีก และภาษีธุรกิจเฉพาะ อย่างไรก็ตาม คาดว่าส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวประเภทนักทัศนาจร จึงส่งผลให้การจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มโรงแรมและภัตตาคารมีแนวโน้มที่จะหดตัวค่ะ ภาคเกษตรกรรมคาดว่าจะขยายตัวจากปีก่อนในอัตราร้อยละ สามจุดศูนย์สอง ได้รับแรงหนุนจากปริมาณผลผลิตยางพารา ปาล์มน้ำมันและข้าวที่คาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น ในส่วนของด้านอาชญาบัตรแม้ว่าปริมาณสุกรและโคเนื้อมีแนวโน้มขยายตัวแต่การเติบโตยังอยู่ในระดับชะลอตัวเมื่อเทียบกับปีก่อนซึ่งเป็นผลมาจากมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาสุกรของภาครัฐและต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นค่ะ ภาคอุตสาหกรรมคาดว่าจะขยายตัวจากปีก่อนในอัตราร้อยละ สองจุดแปดหก สะท้อนจากปริมาณการใช้ไฟฟ้าในภาคอุตสาหกรรม การขยายตัวของโรงงานอุตสาหกรรม และการเพิ่มขึ้นของทุนจดทะเบียนในภาคอุตสาหกรรมที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นปัจจัยสำคัญที่เอื้อต่อการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรม ได้แก่ โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในจังหวัดหลายโครงการ โครงการก่อสร้างเหล่านี้ ไม่เพียงแต่ส่งเสริมการค้าและการลงทุนในพื้นที่ แต่ยังเป็นแรงจูงใจให้ภาคเอกชนขยายการลงทุนในภาคอุตสาหกรรมอีกด้วยค่ะ แล้วในฝั่งของด้านอุปสงค์มีปัจจัยไหนบ้างที่ส่งผลให้ด้านนี้ขยายตัวจากปีก่อนในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดสามเก้า มาดูกันเลยค่ะด้านการใช้จ่ายภาครัฐคาดว่าจะขยายตัวจากปีก่อนในอัตราร้อยละ สิบจุดหกเก้า มีปัจจัยสนับสนุนจากการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของจังหวัดอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับการเติบโตในระยะยาว การเสริมสร้างสวัสดิการทางสังคม และการพัฒนาระบบสาธารณูปโภค การลงทุนภาคเอกชนคาดว่าจะขยายตัวจากปีก่อนในอัตราร้อยละ ห้าจุดเจ็ดสอง ปัจจัยสนับสนุนที่สำคัญมาจากการขยายตัวของจำนวนสินเชื่อรวมตลอดจนการขยายตัวของเงินฝากรวมสินเชื่อเพื่อการลงทุน และรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ การบริโภคภาคเอกชน คาดว่าจะขยายตัวจากปีก่อนในอัตราร้อยละ สาม จุดสี่หก ปัจจัยสนับสนุนหลักที่ส่งผลต่อการขยายตัวดังกล่าวได้แก่ ระบบสาธารณูปโภคที่ได้รับการพัฒนาให้ครอบคลุมมากขึ้น ตลอดจนการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มที่สะท้อนถึงการบริโภคในระบบเศรษฐกิจที่ขยายตัว นอกจากนี้จำนวนรถจักรยานยนต์และรถยนต์นั่งส่วนบุคคลที่จดทะเบียนใหม่ ยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเช่นกันค่ะ ในขณะที่ด้านการค้าชายแดนคาดว่าจะชะลอตัวจากปีก่อนในอัตราร้อยละหนึ่งจากมูลค่าการนำเข้าสินค้า และมูลค่าการส่งออกสินค้าชายแดนคาดว่าจะขยายตัวค่ะ ในส่วนของด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจภายในจังหวัด อัตราเงินเฟ้อทั่วไปในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คาดว่าจะอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดสี่สาม การจ้างงานของจังหวัดบึงกาฬคาดว่าจะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หก ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับประมาณการเศรษฐกิจจังหวัดบึงกาฬไตรมาสหนึ่ง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานคลังจังหวัดบึงกาฬขอขอบคุณผู้ให้ข้อมูลและท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ